สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้คือเก่านะคะ ค่ำแล้ว
มืดแล้วพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ตอนเย็นนะครับเบิ้งบรรยากาศทั้งนอกท่านผู้ชม
มืดแล้ว
บรรยากาศมืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งบรรยากาศ <laughs> มืดไว้ท่านผู้ชมประมาณหกโมง ครับประมาณหกโมงเย็น นะครับ มื้อนี้กลับเข้ามาบ้านประมาณช่วง ห้าโมง
ห้าโมง ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมอืม
เอา ท่านผู้ชม หลายคนก็อาจจะรอเนาะคะ เลข วิ่งบนเจราชบุรีนะคะ
อืม
มื้อนี้แม่หมูก็มี ข่าวมาแจ้งอีกคือเก่านะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ หลุดนะคะ ตามมาสามงวดหลุดแล้วสองนะคะท่านผู้ชม หลุดสอง
ให้เขาตั้งงวดแรกที่เพิ่นให้นะครับเลขวิ่งเพิ่นจะเน้นเลขวิ่งบนนะท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ เน้นเลขวิ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้ว
อืม
แต่ว่าเลขสามตัวน่ะ เป็นคนละสายเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นคนละสายกับเลขวิ่งนะคะ เป็นคนละสาย แต่ว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาแล้ว เลขวิ่งให้มาแล้ว แล้วก็เพิ่นก็จับคู่มาให้นำ เพิ่นก็บอกว่าถ้างวดนี้ไม่เข้านะคะ เพิ่นว่าให้พักไว้ก่อน
เลขวิ่งมันบ่
แม่นค่ะเลขวิ่ง
เพิ่นจะเน้นเลขวิ่งบนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเจราชบุรีนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เพิ่นเน้นเลขวิ่งบน
เลขวิ่งตัวเดียว
เลขวิ่งตัวเดียว เพราะว่าเพิ่นเล่นเลขวิ่งนะคะ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นก็จับคู่มาให้คือเก่า แต่งวดนี้เพิ่นให้มาสามคู่นะคะคุณผู้ชม ให้มาสามคู่ เพิ่นก็ บอกว่า ก็ลอง ลองเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันบ่เข้า เพิ่นก็ว่ามันบ่เข้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าถ้างวดนี้ไม่เข้าให้พักซะก่อน นะคะ
นะครับเอาเพิ่นให้มางวดนี้พี่น้อง
ค่ะ
นะครับเพิ่นจับคู่ไม่นำบ่
จับคู่ให้มานำค่ะ
อืม
งวดนี้แต่ว่างวดนี้จะได้หลายตัวแน่
อ่า
งวดนี้จะได้สามคู่
งวดนี้จับไม่สามคู่
ค่ะสามคู่ค่ะ
เอานะครับอ่า วิ่งบนนะครับเจราชบุรีพี่น้องเป็นชุดบนอย่างเดียว
ค่ะ เป็นชุดบนอย่างเดียวค่ะ
อ่า นะครับเพิ่นย้ำมาว่าลงของเจเพิ่นนี่สามงวดนะครับสามงวด
ค่ะสามงวด
งวดแรกนี่
เข่า
ให้หกมา
เข่าศูนย์หก
จับคู่ให้ศูนย์หกท่านผู้ชมนะครับงวดแรกเข่า
ค่ะ ค่ะ
หลุดสองงวดงวดสองงวดสามหลุด
ค่ะ
หลุดก็คือหลุดนะครับท่านผู้ชมนะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะ
อ่างวดนี้งวดที่สี่
ค่ะเพิ่นว่าถ้าบ่ บ่ บ่เข้างวดนี้ก็คือพัก
อืม ตาถ่ายเลขวิ่งมากเพิ่นจะให้บ่
แต่ว่าเพิ่นว่าถ้า เอฟ ซี อยากได้เพิ่นก็ให้คือเก่าแต่ว่าเพิ่นอยากขอพักซะก่อน
อืม
ค่ะแต่ว่าแนวทางเลขสามตัวน่ะ อยากได้เพิ่นก็ให้คือเก่าเพราะว่ามันเป็นคนละสายกับเลขวิ่ง เป็นคนละสายเด้อค่ะคุณผู้ชม สามตัววันที่ผ่านมาเก้าศูนย์ห้าเนาะ
อืม
ค่ะคันตัดก็สิได้ หาเก้าอยู่เนาะ ค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว
อืม
บนเนาะค่ะวิ่งวิ่งเก้านะคะให้มาวิ่งเก้า
อืม ให้วิ่งเก้า
ค่ะวิ่งเก้าตัวเดียว
นะครับ งวดวันที่สิบหก
ค่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์มา
ค่ะ
ศูนย์ไม่มา
ศูนย์ไม่มา
เอองวดนี้เพิ่นให้เก้ามานะครับเจราชบุรี
งวดนี้ให้เก้ามาค่ะ
ท่านผู้ชม
ให้เก้ามาแล้วก็จับคู่มาให้
อืม
เก้าศูนย์ เก้าสี่เก้าห้า
เก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าห้า
อืม
หรือว่าท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบก็ลองมาจับใส่กันเบิ่งนะคะ
อ่า
ค่ะอันนี้เพิ่นจับมาให้แต่เพิ่นเน้นเน้นเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมเน้นเลขวิ่ง ค่ะ
เป็นชุดบนพี่น้อง
เป็นชุดบน
อ่าประเด็นเก่ามา
บนอย่างเดียวเด่นเก้าแต่ว่ากลับตัวไว้นิดหน่อยเด้อเพิ่นว่า
อืม อ่า
<laughs> ให้กลับตัวไว้นำแน่อย่าว่าบ่กลับเพิ่นว่า
อืม เน้นที่เก้า
<laughs> ค่ะเน้นที่เก้า
อ่า เน้นที่เก้าท่านผู้ชม
มักบ่เป็นจังใด
อ่า จังไหนกะหาผู้ใดอยากกันล่างไว้นำกันไปหา
ค่ะ
ลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับเพื่อกันล่าง
ค่ะแต่ว่าล่างเพิ่นก็ให้มาห้าสองเม็ดเดียวเนาะ
อืม แมนชุดล่างคนไหนมาหาสองเม็ดเดียวท่านผู้ชมอืม
ค่ะเพิ่นให้มาแล้วห้าสองเม็ดเดียว บนเพิ่นก็ ว่าวิ่งเก้าวิ่งเก้านะคะวิ่งเก้าแล้วก็จับคู่มาให้ก็มีเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้านะคะ
อ่าเดี๋ยวบอเทาจึงจะเขียนให้ท่านผู้ชมชุดสามตัวรอก่อนนะครับ
ค่ะ รอก่อนค่ะอีกสามวันเพิ่นว่า
อ่า ของเจราบุรีจะมาคนละสาย
อีกสามวัน แม่นค่ะเป็นคนละสาย
ชุดสามตัวจะมาอีกสายหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
นะครับราคานี้เป็นชุดอ่า เลขวิ่งเลขวิ่งบน
เลขวิ่ง เลขวิ่งโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับวิ่งบนตัวเดียว
ค่ะ แมนเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากขอพักสักก่อนถ้าบ่เข้าก็คือพักค่ะ
อืม ครับพอเขาอ่ะไม่พี่น้องนะ อ่า
เพิ่นก็เกรงใจ เอฟ ซี นะคะย่านว่า อันนั้นอันนี้เนาะก็คือว่าแล้วเนาะค่ะผู้ชม
เอาถาเขาเพิ่นก็จะให้ต่อพี่น้องนะครับ
ค่ะ คันเข้าก็ไข่ต่อคือเก่า
ทางงวดนี้บ่เขาเพิ่นก็จะหยุดก่อนนะครับชุดบนนะครับชุดเล็กวิ่งนี่ชุดบนเพิ่นก็จะหยุดนะครับผม
หยุดก่อนค่ะ ค่ะ ตัวงวดนี้ให้มาอาจจะหลายตัวเนี่ยนะคะให้มาสามคู่นะคะผู้ชม ให้มาสามคู่มี
อืม
วิ่งเก้านะคะ
เพิ่นเน้นมาเลยมันมาเก่า
แม่นค่ะ
อ่าผู้ใดมีเลขติดเลขเด่น
เลขมัก
เลขติดพี่น้องเอามาติดเก้าเพิ่นว่างวดนี้
ค่ะ
เด่นที่เก้า อ่า
แมนค่ะเด่นที่เก้า
วิ่ง เก้า
บน
อ่า วิ่งเก้าบน
จับคู่ให้ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า
อ่า
ค่ะ
จับคู่ให้สามคู่
สามคู่
อืม ชุดสามตัวยังไม่มา
แม่นค่ะ
อ่า เอางวดที่แล้วหลุดสองงวดนะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาสามงวดงวดนี้งวดที่สี่อ่า
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม
ลองเบิ่งครับผู้ใดมักนะครับท่านผู้ชม
หรือว่าท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบก็ลองมาจับใส่เบิ่งนะคะ
อืมจับใส่เก้า
งวด แมนค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เพิ่นให้มาวิ่งบนนะคะ เพิ่นเน้นเลขวิ่งนะคะคุณผู้ชม วิ่งเก้านะคะ บนอย่างเดียวเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็เพิ่นจับคู่มาให้มีเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้านะคะ
เก้าหาจะมาอีกบ่บ่ได้ถามเพิ่นบ่หรือจังได
ก็ถามอยู่เพิ่นก็ว่ามันก็บ่แน่เพิ่นว่า
อ่า
<laughs> มันก็ไม่แน่นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกตัวเน้นมาอยู่เด้
อืม อืม
<laughs> บอกตัวเน้นมาอยู่ค่ะ
อืม
เน้นมาเก้าศูนย์นะคะคุณผู้ชม
เก้าศูนย์
ค่ะ
อ่าเอามาวงให้เพิ่นนะ
เอาวง
นะครับเพิ่นเน้นมาให้เก้าศูนย์พี่น้อง
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมักตัวนี้ก็ติด ติดล่างไว้นำหาลอตเตอรี่ไว้นำพี่น้อง
ค่ะ
หาสลากกินแบ่งไว้นำพี่น้องบ่หลายคู่ดอกนะ
นี่ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าแม่หมู เน้นไว้ได้เก้าศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
<laughs> ค่ะ
เอานะครับ
เอาเพื่อมักเพื่อชอบนำเพิ่นนะคะ
เพราะว่า <coughs> เขาเพิ่นก็ว่าเขาพี่น้อง
ค่ะ
หลุดก็ว่าหลุดนะครับทางงวดนี้หลุดเพิ่นก็ว่าชุดบนนะครับเพิ่นก็จะ
พัก
มาบ่บ่ให้พี่น้องนะครับผมอืม
ค่ะ เพิ่นก็จะพักไว้ก่อน
เพราะว่าให้มาสามงวดนะครับเขาตรงๆแค่งวดแรก
นะคะ แม่นค่ะ แม่น
เขาแค่งวดศูนย์หก
เข้างวดศูนย์หกหลังจากนั้นก็หลุดนะคะหลุดมาสองงวด
อ่า หลุดมาสองงวดเออท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับมีเขามีหลุดนะครับ
แม่นค่ะแนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะ
อ่า
งวดเข้าก็เข้างวดหลุดก็หลุดนะคะผู้ชม
เบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ หรือว่าท่านใดที่มีตัวมักเนาะค่ะ เอามาจับใส่เก่าของเพิ่นได้นะคะ
อ่า
ลองเบิ่งเนาะงวดนี้
เพิ่นเน้นคักเลยบอกเก่า
แม่นค่ะ เน้นเก่า
เพิ่นมาเก่ามา
ค่ะ
อืม
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดทุ่มของเพิ่นเด้
อืม
ค่ะ เพิ่นว่าถ้าไม่เข้างวดนี้ พัก เพิ่นว่า
อืมอืม
ค่ะ เพิ่นก็ว่า งวดนี้
เก่าเก่ากับบ่แน่ที่พี่น้องงวดที่แล้วมาล่างเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
งวดที่แล้วมาห้าเก้าล่างบ่แน่เก่าจะมาบน
แม่หมูก็ถามอยู่เอ้า
อ่า
เจ๊เก้าหาสิมาอีกบ่ก็บ่แน่เพิ่นว่า
อืม
เพราะว่า
อืม
สายเพิ่นให้มาส่ำนี้
อ่า
ให้มา จั่งซี้เพิ่นก็ให้มาตามนี้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสายชุดสามตัวนี่คนละสายกัน
คนละสายค่ะเป็นคนละสาย
อ่ารอได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ดาบชุดสามตัวเพิ่นกับแม่นอยู่หางเดียว
แม่นค่ะ เพิ่นให้มาแค่ชุดเดียว
ให้มางวดที่แล้วเก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
นะครับถ้าตัดกับเขาหาเก้าอยู่เนาะ
เข้าหาเก้าเนาะค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งบนงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์
แม่นค่ะ
จับคู่ให้แปดศูนย์กับเก้าศูนย์
ไม่เข้า
บ่เข้า
ค่ะ
อืม นะครับ
เอางวดนี้จะเป็นจั่งใดนะคะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้
อืม อ่า
<laughs> ค่ะ
เบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะงวดนี้งวดที่สี่
ค่ะ
นะครับอ่าเป็นชุดบนอย่างเดียว อ่า
แม่นค่ะ
เลขวิ่งตัวเดียว
ค่ะ เป็น
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ งวดนี้เป็นเข้าเจ้าจะทุ่มเลย ถ้าไม่เข้าคือหยุด
อ่า
พักเพิ่นว่า
เอาเนาะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าลองเบิ่งหรือผู้ใดบ่มักตามที่เพิ่นจับคู่ให้
ค่ะ
อ่า
ก็หาครูมาจับเอา
หาคู่มาจับเอาท่านผู้ชม
ค่ะแต่เพิ่นก็เน้นมาคักอยู่เพิ่นก็ว่างวดนี้
อ่าเอาเอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ เพิ่นก็เน้นมาคักอยู่คือเก่านี่แหละค่ะผู้ชม
เก้า
แม่นค่ะ
อืม
เก้าเก้าตัวเดียว
อืม
เป็นบนบนอย่างเดียวนะคะผู้ชม จับคู่ให้เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้านะคะ เน้นเก้าศูนย์นะคะผู้ชม เน้นเก้าศูนย์
อืม หนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ หรือว่าท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบนะคะก็ลองมาจับใส่กันเบิ่ง
คือคือตรงกับไอ้เลขฝันบ่าวเฒ่าที่พี่น้องบ่าวเฒ่าเลขฝันบ่าวเฒ่าที่เห็นในแบ่งห้าสิบคือหกเก้าศูนย์เก้าศูนย์บ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบอยู่
นะคะ อืม ค่ะ
นับไปจากสี่ห้าใบเนี่ยละลอตเตอรี่แต่ว่าบ่แน่เด้หามาล่างนะ
ค่ะ
แต่ว่าล่างของเพิ่นนี่ให้หาสองท่านผู้ชม
ห้าสอง
เมื่อนั้นบ่าวเฒ่ากลับไปได้ลอตเตอรี่อยู่ทั้งสองดาว
ค่ะ
ได้อยู่สองสามใบห้าสอง อืมเก้าศูนย์ก็ได้อยู่สองดาวด้วยกัน
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่
น้ำเจรน้ำอืม
บั้งนี่เป็นบั้งทุ่ม ถ้าบ่หลุด
อ่า
ถ้าหลุดก็คือ
อืม
พัก
อืม
พักก่อนเพิ่นว่า
เน้นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เป็นเลขวิ่งนะคะผู้ชม
อ่าเก้าเม็ดเดียวนะครับผู้ใดมีเลข
เก้าเม็ดเดียว
ถ้าบ่มักตามที่เพิ่นจับให้เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าบ่มักศูนย์สี่ห้าเก้าตัวอื่นมาติดเก้า
ค่ะ แม่นค่ะ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นก็กันกลับไปน้ำเนื้อค่ะชุดสามคู่นี้
นะครับ อืม
กลับไปน้ำแน่จังหน่อยเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เอาเพิ่นบ่ได้ปักหลักให้บ่คือเอ่อ
ไม่ปักหลัก
อ่า
มิแต่เพิ่นว่าให้กลับตัวจักหน่อยในเด้อเพิ่นก็ว่า
ให้กลับตัวไว้นำอืม
ค่ะ
เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าพี่น้อง
เอา
เจราชบุรีชุดบนอย่างเดียว
จ้ะ
อ่านะครับผม หาผู้ใดอยากหาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> ไปลุ้นรางวัลนะครับเนาะรางวัลเลขท้ายสองตัวเลข
แต่ว่าขัดแต่ว่าบ่หลายบ่หลายคู่เนาะ
อืม
ก็แค่สามคู่กันว่าหลายก็ได้เนาะ
สามคู่ กับถ้าชุดล่างเพิ่นกะหาสองกับเป็นสี่คู่
ค่ะ
อ่า
มีส่ำนี้
อืม
ค่ะ แต่ว่าชุดชุดสามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้รออีกสามวันนะคะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เหรอวันที่เก้าเนาะ
อืม วันที่เก่าเลยท่านผู้ชม
ก็ประมาณสิบสองสิบสามเนาะ
อืม
ค่ะจังถ้ารอหรือว่า เอฟ ซี บ่อยากได้ก็บ่เป็นหยัง
อืมนะครับเบิ้งไว้เบิ้งไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพิ่นก็ว่ามันหลุดมาสองงวดพี่น้องเออเพิ่นมันหลุดมาสองงวด
แม่นค่ะ
ให้มาสามงวดหลุดสองงวดนี่เป็นงวดที่สี่เออแต่งวดนี้บ่เข้าเพิ่นก็จะหยุดนะครับสำหรับชุดบน
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
อ่านะครับท่านผู้ชม เอานะครับจังไดกะขอบคุณเจราชบุรี
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเจราชบุรีเนาะคะที่ได้
อืม
ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ
อืม
ก็ได้บอกกับเพิ่นมื้อเช้านี่แหละค่ะเพิ่นก็บอกว่าฟ้าวลงให้
อืม
เอฟ ซี โลดถ้าเอฟ
อืม
ซี เพิ่นอยากได้เพิ่นว่า
อืม
ค่ะถ้าบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยัง
อืม
เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็ย้ำว่างวดนี้เป็นงวด ที่เพิ่นทุ่มหนัก
อืม
แล้วก็ถ้า หลุดคือพัก
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะไปบ้านไปกินข้าวแรงน้ำกันบ้านเจลอตเตอรี่เอาขอบคุณแม่หมูครับขอบคุณเจราชบุรี
เพิ่นว่า ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเจราชบุรีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ